ขอถามอ่าถึงพี่เจนนี่หน่อยเมื่อวานออกงานเป็นวันแรกเลยมีแบบได้พูดคุย
อ่ะฮะ เจนนี่ออกงานเป็นวันแรก
ใช่มีได้พูดคุยกันบ้างไหมคะ
อ๋อเหรอคะฮะ ไม่รู้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
อืม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกัน แต่ว่าเห็นนัดเจอเดี๋ยวจะนัดเจอกันกินข้าว
อืมประมาณเมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้ค่ะ
อืม
อืมครบแก๊งไหมคะ
น่าจะหวังว่า หวังว่าครบแก๊งไม่ได้เจอกันนานแล้ว
อืม อืมแล้วแล้วหลังจากที่ข่าวออกมานี่คือเรามีได้พูดคุยกับพี่เจนนี่ยังไงบ้าง
ก็คุยกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่า เป็นเพื่อนกันแล้วก็คือเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเขามีความสุขเขาก็โอเคอะค่ะ
แต่เมื่อวานที่พี่เจนนี่ออกงานนี่คือแบบเหมือนการ์ดต้องคอยคุมเยอะมากเลย
ใช่ จริงเหรออันนี้ไม่รู้เราไม่ไม่ได้ไปด้วยค่ะ <laughs> ไม่รู้
อืม
พี่พอลล่าค่ะแล้วรวมแก๊งนี่ครบแก๊งนางฟ้าเลยไหม
ก็หวังว่าค่ะไม่รู้เหมือนกันถ้าใครไม่ว่างก็คงไม่ได้มา แต่ก็หวังว่าว่างกันหมดเพราะนานๆทีได้เจอกันรวมกันนะคะใช่
อืมอย่าง
อืมเนื่องในเนื่องในโอกาสอะไรคะพี่พอลล่า
ไม่ได้เจอกันนานค่ะ <laughs> คงมีอะไรเล่ากันเยอะแยะเลยค่ะ
ไปฉลอง ด้วยไหม
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยวก็รอดูค่ะ
พี่เจนนี่มีบอกไหมคะว่าจะพาพี่เอ๋มาด้วยหรือเปล่า
<laughs> ก็อยากเจอเหมือนกันก็น่าจะได้เจอกันค่ะ
อืมโดยส่วนตัวพี่พอลล่ายังไม่ได้เจอกับพี่เอเลย
อืม
ยังค่ะยังค่ะ
อืม
ใช่
แต่มี
โอเค
ค่ะ